ไหนอ่ะ
โอ้
ตามมาตรงนี้
ความแหลกแบบ 3,000%
ตรงนี้เห็นป่ะไอ้ตัวนั้นน่ะปีศาจสี่เหลี่ยมอ่ะไม่เห็นหรอ
อ๋อเห็นเห็นเห็น
คือตัวอะไร
ทำไมไม่มีอะไรเลยวะ
โอ้กัปตันกระโดดโคตรสูง
ไหน
เปล่าวะ
น่ะ
ยิ่งกว่ากูถ้าเกิดไปโรงเรียนถังแตกแน่
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
แวก AFK Simulator
มาเอาเมาส์มาเดี๋ยวเอาเมาส์มาทับ
มีออกมาแล้วพัดพัดอยู่ไหน
เฮ้อ
อยู่ที่ไอเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
หาพัดไม่เจอ
หำมึงแตกแน่
ไปติดไหน
เดท
พัดอยู่ไหน
ก็อยู่ที่ไอ้สัตว์ประหลาดสีม่วงๆอ่ะไอ้สีฟ้า
เดี๋ยวมึงจะได้เอ็กเอ็กสมใจไอ้เหี้ย
เอามา
ตรงปีศาจอะนะ
เอารอหา
อยู่ไหนนะพัดเนื้อนะคนนั้นคือคนที่เยี่ยมกับพัดพัดอยู่ไหน
อยู่ที่สัตว์ประหลาดสีม่วงๆอ่ะ
อ๋อโอเคกำลังไป
สัตว์ประหลาดสี
แล้วไปทำไมแล้วน่ะ
เดี๋ยวรอหาอะไรมาทับปุ่ม spacebar ก่อนนะ หาอะไร
ลำโพงเนี่ยลำโพง
spacebar
ลำโพง
ฆ่ากูเนี่ย
พัดเดินออกมาหาคนที่
ลำโพง
เอาไม่เอา
อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเขาก็บินอยู่เนี่ย
ต่อยกู660 trillion เลยเนี่ยไอ้สัส
ใครวะ
เลื่อนเลยเรา
ฮะทินเลียนเลยเหรอ
ใช่
ทิเลียนแต่กูกินข้าวจนกูเลี่ยนแล้วตอนเนี้ยไอ้
จะได้
มันหาพอท่อกลับบ้านเลยไหมตอนเนี้ย
พอแล้วกลับบ้าน
กด
reset character ไม่ได้เหรอ
ตัวเอง กด reset ตัวละครแล้วไปเจอกันที่เดิมเพราะมันจะไปโผล่ที่เดิมเราต้องกดกลับเมืองก่อนไม่งั้นจะกลับไม่ได้
ทินเลียนไหม
เมื่อไหร่มันจะครบ
มาเอานาฬิกาปลุกมาทับ
ตามมา
spacebar นะ
หายนะ
นาฬิกาปลุก
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ตามมา
ปวดขี้ simulator
เอกไป ดีทำไม
อ่ะทำ quest อยู่ไง
พระเอกจะบินได้ใช่ปะ
1K speed 1K agility เหรอ
ไม่ใช่ Agility 10,000K
หมื่นเลยเหรอ
10K 10K ก็คือ 10,000นั่นแหละ
หมื่น ไอ้เชี่ยทำไมกูนึกถึงเกมอีกเกมหนึ่งขึ้นมาในหัวกูทันที
เกมอะไรวะบล็อกพีเหรอ
ไม่รู้
สปพว
ใช่เหรอวะ
เราจะไม่โฆษณาให้เขานะครับเกมคนไทยด้วยเกมเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พัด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 อย่าอย่าอย่าคนละคนละ
อือฮึ
Running power
พันโฟอไม่
Super Power Training
ใช่วะพอท่ออยู่ไหนนะ
โอ้
Simulator
26 million
อืม
อ๋อสีเห็นแล้วเห็นแล้วนะ
โอ้
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะครบวะอีก4อันไอ้เปรต
อย่าเข้าอย่าเข้าอันนั้น
เป็นตีเราที 26 million
พัดอย่าเข้าอันนั้น
660ใช่ป่ะ
ครบแล้วเว้ยอู้
ใช่ปะ
26 million
เออไปเลย
ฟัก ครบสักทีไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เอาอะไรวะ
เรียบร้อย ไปเสร็จแล้วเราก็ไปฟาร์มกันต่อหรือว่าจะ PVP
อะไรมาตอบเราวะ
เกมนี้เราสามารถแกงแบงคนอื่นได้ป่าวะ
ได้ได้ได้
ได้
อ้าว
อย่า
Physical Strength
เดี๋ยวดู report
มึงอย่าตะโกนดิ
Physical Strength ใช่นี้ป่าวะ ใช่จริงๆด้วย มันมีอะไรให้กูต่อยแล้วมันเพิ่มเร็วขึ้นไหม
อี
คือ
ดัมมี่ไง
ดัมมี่
ดัมมี่ที่อยู่ข้างหลัง
นี่ หุ่นโง่ที่มึงต้องต่อยอะ
คือคอ
ไหนวะ
ใช่โดนเกมไป
Where is it
เอกกี้โยนเกม
อย่าแล้ว
อ๋อ
ศาสตร์ให้
ดัมมี่
พัดอยากได้ผลอะไร
อืม
พัดอยากได้ผลอะไร
อ่าแม็กมาก็ได้
เอาผลไม่ไม่เขาก่อนสิ
เคยได้เดี๋ยวหาให้กับพัด
เอิ่มทำไม
แล้วเขาฆ่าเรา
อ๋อไม่โดน
อ๋อผลอะไรก็ได้
ทำไมมันไม่เห็นจะ
ตอนนี้เขาอยู่แถวโรง
มากขึ้น
ได้ผลอะไร
พยาบาลอะ
หรือว่ากูไม่ถึง
เราเอาหมดเฮ้ยฟัก
ถ้าเขาเจอผลอื่นเดี๋ยวเขาให้
อ๋อไม่ถึง เฮ้ย
ไม่ใช่แม็กมาเดี๋ยวเขาให้เอกก่อนแล้วกัน
เออ
ผลอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผลบอมบอมอ่ะ
เพราะว่ากัปตันบอกว่าอยาก บอมดีเดี๋ยวเราพัดแล้วใช่ไหม
คนระเบิดเนี่ย
เออไม่ใช่ระเบิด
ดีป่ะพัดดีป่ะ
อืม
ผลบอมดีป่ะ
ก็ดีอยู่
ก็ตกชิบหายเลยแหละ
ดีเหรอวะ
ดีดีดี
เหรอ
ดี
ไม่ออกเออไม่ค่อยชอบ
กูไม่รู้อะ
แค่เสกระเบิดได้ใช่เหรอ
แล้วแต่มันแล้วแต่คนกูอะ
ถามพัดเลยนะโกงโคตรเลยบุ้ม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 โลกแตกเลย
H
ไม่ค่อยชอบ
ใช่แต่มันจะอยู่นิ่งอะ
AFK
ในเกมกลุ่มโคตรกากเลย
โอ้
Simulator
ด้วย
เดี๋ยวนี้กัปตันเริ่มโหดขึ้นแล้วนะตอนนี้กัปตันสามารถบูลลี่พัดได้เอ้ยบูลลี่อะไรนะ
บูลลี่กูนี่แหละ
ใช่ไงบูลลี่พีทได้
เนี่ยกูยัง300อยู่เลยเนี่ย โคตรเฮียเลย
เออกูแค่4,000กว่าเองอะ
เออ
โอ้อีกนาน
มึง10 เท่าของกูไอ้เปรต
จะถึงพันกัน อีก10 เท่าเลยเหรอ
สักวันเขาจะโหลด auto click มาแล้วบึ้มบ้าน
เนี่ย เนี่ยดูดิ ดูดิเราโดน บูลลี่
ทริกเกอร์เร
เขาหาที่กระโดดไม่เจอ
งั้นเดี๋ยวเขากดเชิญทุกคนเข้ามาเลยนะใช่ปะ
มาโอเค จักกะก่อนดีกว่า
นะ
เขากดเชิญทุกคนเข้ามาเลย
เชิญอะไรวะ เชิญอะไรวะ
เข้าในเหมือนเป็นทีมอ่ะ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเขาสร้างกลุ่มก่อนสร้างกลุ่มสร้างเชิญ
แคน แคน
เชิญแล้วพีทเชิญแล้วเชิญแล้ว
มาเชิ
ไหนวะ
ญทุกคนละ
มันขึ้นตรงไหนอะ
มาเราเชิญละ
อ๋อ
มันจะขึ้น
อ่า
เราเชิญพีทละ
แล้วมันจะขึ้น
มาพีท
พัด
แล้วเดี๋ยวพีทเข้ามาด้วย
แล้ว มันจะก
พีทกดเข้าไปตรง
ทำไมเขาหาแทมโบลีนไม่เจออะ
ดจอย
ตรง
ไอ้นั่นยังไงวะ
ไอ้ตรง
คนที่มีหลายคนอ่ะ
สีคนหลายคนหลายคน
อ๋อ
เออ
อ๋อ
accept กด accept เร็วๆ accept
อ้าว
เราจะได้ตีกันไม่เข้า
เชิญไปแล้ว
อ๋อ accept โอเค
มาเรียบร้อย
เรียบร้อย
nice
เห็นแล้ว
F heck
เขาหาแทมโบลีนไม่เจอ
จริงดิ
เออ
ที่เจอมันอยู่ตรงทางเรือทางไปเรือเลย
Made in Heaven โหดปะ
โคตรโหดเลย
อยากรู้เฉยๆอยากรู้เฉย
โคตรโกงเลยในเทเว่น
AFK Simulator พลัง
เวลาได้โคตรนานเลย
ๆทำไมเอกมันชอบตีนะวะที่มันได้
รวมเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ปะเฮลไฟ
เออไฟโกงมากแต่ถ้ามันมีอันนั้นไอ้พลังวันฟอของรุ่นที่หนึ่งอ่ะคือโกงสุดๆถ้ามันมีนะอยากให้มีมากเลยนะ โคตรโหดอ่ะรุ่นที่หนึ่ง
ทำไมอ่ะวันพ่อของรุ่นที่หนึ่งกากสุดมึงรู้ใช่ปะ
ไม่แต่โหดนะ
โหดพ่อ
เกมอาจจะแต่ เกมอาจจะปรับให้โหดนะ
quest โอ้ย200เฮียเมื่อไหร่จะได้พัน
มันเป็นไร้อัตลักษณ์เหมือนกัน ว้ากูตายแล้วอ่ะ
มีใครเล่นอันนั้นบ้างมีใครเล่น
แม่งคนแกนกู
วันพันแมนบ้าง
ไม่ได้เล่น
เราเล่น
มาเราไม่เล่น
มันทำแมนเดสตินี่อะนะ
ไม่เขาเล่น One Punch Man The Strongest ในโทรศัพท์
เห็น
เดสตินี่ในคอมอะอัตลักษณ์คือแบบวันวันพัน
เราแต่ก็ก่อน
มันจะให้สุ่มเหมือนพลัง
กินน้ำแป๊บ
เขาได้พลังเอสเปอร์
แต่นี้
ไอ้เหี้ยมันโคตรดีเลยอะ
อะไรไม่ทุกอย่างมีสิทธิ์เท่ากันหมดแต่เขาอยากได้ superhuman ก็คือของวันพัน ไม่ทุกอย่างมันมีสิทธิ์เท่ากันหมด เดเดียนก็โบลอสวอชด็อกก็น้องหมา
มาเราจะไปเทปตาม
กาโร่กับซูเปอร์แมนยังไม่เข้ามา
ทำไมมีคน261 เออทีมาฆ่าเขาอ่ะ
โอ้ 200,000 แล้ว
ไอ้ด้านบนหัวมันอ่ะคน 261ทีมาฆ่าเขาอ่ะ
664 ทำไมกูยืนอยู่ในที่ที่มัน peaceful อ๋อมัน safe zone ไอ้เปรต
มีใครอยากไปตีบอสบ้าง
ถ้ากูออกไปข้างนอกกูโดน gangbang อย่างแน่นอน
อยากมากินตี้ก่อนแต่มีแต่คนแกล้งเขาอ่ะ
ที่เรา
gangbang ไงฮะ ถ้ากูออกไปข้างนอกกูตายหาย
ตรง ตรงไหนตามตรงไหน
หมดแรง
คนที่มันเป็น260ทีอ่ะ
เอ็กอะ
ที่มันเป็นผลมุกกุ๊กของลูฟี่อ่ะ
EX อะ
กูมุก
เทียซีอ่ะ
UX เอ
อะไรอะไรกูกู
ไม่ใช่โกคุ เฮ้ยมันมีผลสแน็คแมนพัด
เอ้ย
สแน็คแมนสแน็คแมนต้องตึง
ใคร จะมาตีบอส
เหี้ย
ไอ้สเน็คสเน็ค
เรา
ไม่ใช่กู
แมน ก็เรียกสแน็คแมนตลอด
Snack Man what the fuck
กูได้หมด
ค่ะ
จริงๆ
260ทีแต่ฆ่ากูไม่ได้นะ
ได้ตีบอสได้เหรอ
โอ้ยเมื่อไหร่ quest จะเสร็จวะไอ้เหี้ย
คิดมาตีบอสไหม
เลือดเท่าไหร่ มันเลือดเท่าไหร่
เยอะ เยอะ
เหรอ
หลายหมื่นอยู่อะ
กูออกไปกู gangbang แน่นอน ไม่ใช่ gangbang คนอื่นนะ กูเนี่ยโดน gangbang ไอ้เหี้ย
อาเซนกัน อาเซนกัน
โอ้ของขวัญคุณยังไง
โอ้
มาตีบอสแล้วมีสองคนแล้ว
มาไป
A few years later
ไปตีบอสกันไป ตีบอสกันกัปตัน ตีบอสกันตีบอสกัน
กิริตี้อยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตีบอสเผื่อครับ
มาละเปิดนะคลิปมันเปิด
เขาต้องไปฟังมันกิริตี้ก่อน
กูไม่รู้ด้วยซ้ำบอสอยู่ไหน
มันจะเริ่มยังมันจะเริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มในอีก
QX ของเราโคตรแรง
โอ้มีคนเป็นฮีโร่ สอง
ฮีโร่
แต่คนมีพลังนั่นกันทำไมเขามีโอเวอร์ฮอลอะ
เนี่ย
ก็คนมันโหดอะครับทำไงได้
เหรอ
ครับไป
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าว จอสั่นเกมมิ่ง
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหว
โอ้โห รีเซ็ตโคตรนานเลยตัวนี้ นี่แข็ง พัดพยายามใช้
นี่
ไอ้ห้า
skill
เอาเออ
ใครใช้กวางใครใช้เขาเรียกอะไร
ที่กูมาแกงแบง
ใครใช้อัตลักษณ์ไอ้น้ำแข็ง
ทำไมมีแต่คนจะฟันเขาวะ
เราใช้น้ำแข็ง
พยายามตึงมันไว้แทนตีแทนตีมันตึง้ได้มันตึงได้
โอ ย
เข้าไปแล้วเอมาแล้วเอ
ฆ่ากูก็ได้อุตส่าห์
กันให้แล้ว ใครก็ได้มาแทงเออโอเคพัด
จะแทงให้
เดี๋ยวเรารู้เรื่องก่อน พื่อนก่อน
อาเซงกัน
มันพูดไปมาเจ็ดตี้ในนั้นเลย
เฮ้ยช่วยช่วยช่วย
นะ
แทงหน่อยแทงหน่อย
ไม่ได้แชร์
ได้เดี๋ยวเขาจะไปช่วย
แทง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 
เดี๋ยว
แทงดิเออสวย
มาเราปล่อย
ใครวะจอลิเลียน
ปล่อยหนีไปแล้ว
โอ้ยังอินโฟเกมอยู่อ่ะ
ทางนี้ ฮ่า
หน้าจออย่างสั่น เดี๋ยวเขาติ๊กมันให้แตกแล้ว
Yes! Oh!
ยังไม่แตกเลย
Fucking stupid.
เราแตกเราแตก
This is fucking stupid.
ไม่ต้อง พัดออกไปเดี๋ยวเขาให้เอง
เราแตกเราแตก
Dead.
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
ครบอย่างนี้อ่ะ ครบยังวะ
เฮ้ยตก ลาวาตาย
เราเตะ
ฮ่า
ลาวาตาย
durability test ที่ไหนได้บ้างวะ
WC เหรอ
เออ
อืม
เดี๋ยวดู map กัน
พัด WC เท่าไหร่
มึงกูมีเท่าไหร่ใช่ไหม กูมีเท่าไหร่วะ กูมี20ทำไมกูมีน้อยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไป
ที่ฝึกงั้นฝึก WC กด2กด2ไปก่อนฝึกไปเรื่อยๆ
เออเดี๋ยวกูอัพด้วยเยนก่อน อัพด้วยเยนแป๊บ
พอถึง100มาหาเขานะ
ได้ จัดไป
บอสอีกเปล่า
เดี๋ยวกูขอดู
พออีก
map ไปในตัว
พัด
บอสดีกว่า
กดว่าไปเลยเดี๋ยวพัดไหนพัดบอกเขาได้ว่า
อ๋อ
กี่นาทีแล้ว
โอเคกูรู้ละกูรู้ละ
อะไรนะ
กี่นาทีแล้ว
อีก66 วิ
เขารู้ละ durability test ที่ไหนกูเห็นใน
เออ
map อะ
เอ้า
นั่นไงตรงเรือใช่ปะล่ะ
เออ
โอ้ทำไมมันพลังมันไม่ขึ้น
เชี่ยมีกรอบ
เขาบอก พัดไม่ควรที่จะไปสุ่มเลยนั้นเลย
ของเรามันได้ ของเรามัน
ครีมโมอ่ะครีมโมพัดไม่ควรไปสุ่มเลย
ทำไม
พลังของเรามันได้
พวกนั้นไงพัดไม่น่าจะสุ่มเลยเพราะ
ใช้กับบอสดีก็
ไอ้เขียวมันกากมากเลยนะ skill ที่สองโหดแค่ skill เดียว เขาพูดจริงไม่ได้ล้อเล่น
Bro F
แต่ว่าสีดำโกงสุดใช่ปะล่ะพัดแอสตา
เดี๋ยวสีดำโกงสุด
อืม
นุ่ม
What is
เกมนี้มันเต้นไม่ได้เขาไม่ชอบเลย
Requiem? ใช่
มันพอใจมัน
นะ ดาบ
อาจารย์ใช้อัตลักษณ์ดิ
ไอ้
อัตลักษณ์ อัตลักษณ์
เราเต้นได้เพื่อน
เลขแปดเลขแปดเลขแปดแปด
เตรียม เตรียมเปิดอัตลักษณ์
เราเต้นได้เพื่อนอย่า
ดูกระโดดอะไรคะ
E
ทำยังไงอะพัด
เตรียม
มันกดอะไรอะ
เรามีอีโมของเราอยู่แล้วไง
เกมเนี่ยนะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่
โอ้แม่แล้วกูต้องวิ่งไกลเลย
เขาก็มีหมด อยากไม่กดใช้ตัวนี้ดิไปหามันก่อนเข้าไปใกล้ๆมันก่อน
วิ่งไกลเกมวิ่ง แล้วใครจะฆ่ากูไม่ทราบอะ
แม่ปลาแม่ปลาแม่
แทงหน่อยแทงหน่อย
มาปล่อยเลเซนกันไป
มาแล้วมาแล้ว ระเบิดไปกิน
โอ้แมน
โอซี
ค้างค้าง
กูเจอแทมโปลินด้วยของใครวะ
เจ๊
เออแทงให้
Z O A O
ตู
โอ้ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใครวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ใครวะ ใครมันจะฆ่ากูเฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้
มันฆ่ากู
โอ้
ใครมันฆ่ากูวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวไหวป่ะเนี่ยไหวไหวเปล่าไหวเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหวแทงหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อย
มาแล้ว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 
ไปไปไป
ไหวไหม
ไอ้เชี่ยมึงนั่งเหี้ยอะไรตรงนี้สัตว์
เออแทงแทง
ว้าว
ไปละ
แทงหน่อยแทงหน่อยดิ
เอ็กโต เอ็กโต
ไหว
เฮ้ยแทงได้ไม่นานนะ อ๋อ
เอ็กโต
แทงหน่อยก็ได้
QC มาเร็วดิเฮ้ย
ไอ้เราจะรอเลย
มันจะตายแล้ว
ไม่เป็นไร คิวเอ็กนี่แหละ
โอ้มันจะตายแล้วเพื่อน
โอ้มันดุดเดี๋ยว
เปิดไว้เปิดดัก
ถอยถอย
แล้วมันเพิ่มตรงไหนเฮ้ยเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลย
มันไว้
แต่
ตายแล้ว
ไอ้เปรต
โอ้
ตีใช้ดาบพร้อม
ไม่บวก
เอ๊ะ
เชี่ย
มาเปิดวงให้
ตี
โอ้ยเอกอันติโคตรแรง ซี
มันจะตายแล้วเพื่อนมันจะตายแล้ว
มาเฮ้ยจะตายแล้ว
เขาวิ่งไป
ซี
เอือตาย
โชโต
เขาขอใช้เลยเอออยากใช้ปราณตอนนี้อยากใช้ปราณมากเลย
ไปเลยดีก็ใช้เลย
ปราณเลยลุยลุยปราณปราณ
โอ้ เฮ้ยมันจะตายแล้ว
damage เท่า
เหี้ยเลยเนี่ย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
กันอ่ะ
เอ้ย
มีใคร
ไม่มี
โอ้
ใช้ power บ้าง
power
ไม่
เราไม่ได้อะเราไม่ได้
ไม่เรา ไม่ได้
อาเจนอาเจนอาเจน
ไปไปเอาใหม่
เขาได้ตักกะมา77เอง
เขาให้มา99อ่ะ เฮ้ยแปลว่ากับตันแดมทำ damage เยอะนะเดี๋ยวเขาขอไปเดี๋ยวเขาขอตอนที่เหลือกี่นาที80เอ้ย 80
เมื่อกี้เรา
80 S เดี๋ยวเขาไปดูก่อน
เขาคือ โชโต
เดี๋ยวเขาไปดูว่าใครทำ damage เยอะสุดแป๊บนึงรอก่อน เขาจะไปดูว่าใครทำ damage เยอะ
เมื่อกี้เราทำ damage เมื่อกี้เราทำ damage 235
เขาจะไปดูให้ อันดับหนึ่ง damage อันดับหนึ่งคือเขาอันดับสองไอ้ most damage คืออันดับหนึ่งคือเขา most hit อันดับหนึ่งก็คือเขาแต่ true damage ของเขาอยู่อันดับสอง ของพัดโอ้โหพัดขนาดพัด stat statue เยอะ stat เยอะกว่าเขานั่นแหละ พัดตอนที่เหลือกี่วิ
กูโคตรเต้ยกูไม่เหมือนมึงเว้ยนะ
50 วิ
อ่ะ
กูไม่เหมือนมึง
เกณฑ์
ถ้าสุด stand ทุกคน
นี้รอ
ขอให้เขาได้คิมสารทุกคนขอมาขอมาเลยขอ
ไม่ได้กิน
คิมสวยหัวขาดคิมสวยหัว
ถ้าเกมนี้ไม่ให้คิงคริมสันพ่อมึงคนสร้างตาย
มันสูบไม่ได้มันยังไม่พอ ขาดอีก5คิดดูดิ
อ๋อ โอ้โห
เราไม่แนะนำให้สุด เราไม่แนะนำ
เราเตรียมจักรารอเลย
ทำไม
แต่มันระยะไกลอ่ะ
พัด
รวมหมด
เพราะว่าทุกอย่างที่เขามีอ่ะคือมันโหดหมดแล้วเหลือแค่ stand การสุดโคตรเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ยูบี้เอาไง
อีก 25 วิเอ้ย20วิเพื่อน
พร้อมทุกคน
ตอนนี้เขามีอยู่5
พัดเปิดนี่ก่อน
6เขาควรทำอะไรได้บ้างอะเขาควรทำอะไร
พัดกด เปิดนี่เออ
เอาอะไร
ทุกคน
มาเราเปิดฮาคิ
เฮ้ยกัปตันกลับมาทุกคนกลับมาปล่อยให้ไอ้นั่นแท็กจะตายไปก่อนแล้วเราค่อยลุย
เออ
บรา
เออ
หาคนลุย
เปิดมา
ไอ้ปลาไม่ใช่ใช้
มีห้า
ลุย
นั่นก่อนใช้นั่นก่อน
ลุย
ใช้
ลุย
เอ๊ะเปิดกี่แล้ว
เรืองแสงก่อน
โอ้
โอ้พลังเอกโกงเกิน
โชโต้
เอ
เสือตัว
โชโต้ได้ที่โชโต้
โตตัว
โอ้
ถึงแล้วเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วตายให้หน่อยตายให้หน่อย
ย
อ่า
ตายให้หน่อยจะตายแล้ว
มันจะตายแล้วมันจะ
โอ้
เรื่องเขาสีแดงที่ดู
เฮ้ย เฮ้ยมันผลักเราตกลาวา
เนี่ยขนาดสุดแล้วล่ะ
อ้าว
อนาถอะไรเหี้ยอนาถจัด
โคตรอนาถเลย
ไม่รู้กูไม่ตีกูช่วยกูด้วย
อืม
ไม่โชโต้กูจะตายแล้วโชโต้กูตายแล้ว
มันผลักเราตกลาวา
อืม
ไปพัดพัดพัดประเทศ
อืม
เลือกตายแล้วตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เพื่อ
หาบางก่อนนะ
รีเพื่อน
รอบนี้มันแพ้แน่นอนรู้ว่ามัน tier 2ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เทียร์สอง
นะ นานไงเขาว่าไปมันอึดแปลกๆว่ามันอึดแปลกๆเออ
บรอ
เขาบอก skill มันจะ
ใจนะ
up เยอะๆยังไงวะ
เยอะ
เพื่อเราแตก
โลก
มันเหลือใครบ้าง
พวกเราคนอยู่เลยเหรอ
ตอนนี้เราเป็น
50เวลาสุ่มสแตนแล้วครับพี่เนาะ
พ่ออีกแล้ว
เออ
เฮ้ยได้ stand คิมคิมพี่โต
โอ้โห โอ้ Magician Red โอ้ได้ไก่กาอะไรเอ้ยแต่ก็ยังดีกว่าเดิมแล้วกัน
เร็ว
กระโปก
Magician Red ไก่ก็คือไก่ติดไฟว่าใช่ป่ะ
อืม
ไม่ต้องสุ่มอะไรอีกอะถ้าเกิดเขามีเพชร2,000อ่ะ
KFC อ่ะ
อันนี้เขาถามเฉยๆนะ
โอ้เฮ้ยมันมีคนมีปานนั้นด้วยอ่ะมันมีคนมีปานนั้นนะปานไฟอย่างเท่อะ
โอ้
จริงปานไฟเป็นปานคู่กัน
แล้วปลาจะไปเอามาจากไหนปลาต้องสุ่มเอาเหรอ2,000
กลุ่ม2,000เหมือนกัน
ส่ง quest แป๊บไอ้เหี้ยเสร็จสักที
เขา เป็นปานสายฟ้าเซมิสึ
กูไม่มีอะไรเลย
พันเป็นปาน ฮันจิโร่
quest อะไรต่อเนี่ย ฮะ โอ้บอย
พัดพัดพัดไปบอสกัน
เรียนจักระอยู่
ไปบอสกันพัดพัดพัดไปบอสกัน
เดี๋ยวกันนะ
พัดกันอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
มาเรียน จักระอยู่แล้วก็เล่นเฟสไปด้วย
บอสกัน
เกิน
เขาก็ตอนนี้คือเขาต้องคิดสแปมรวมๆว่าเขาต้องการ
เยอะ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 
กูขอรอแป๊บนึง รอจนกว่าจะได้ไอ้เชี่ยนี่ให้มันปลดล็อก
ทำไมไก่ติดไฟยังไม่ reset เลย เออไก่ติดไฟต่อย
KFC ไม่ reset KFC ไม่ reset
พัดพัดพัดที่บอกว่าให้คนเข้ามาในบอส ไก่ติดไฟโอ้โห
ปล่อยเลเซนกัน เฮ้ยพีทขึ้นอย่างเร็วเลยอ่ะ
บอ
ทำไมอ่ะ
พีทเอสแต็กขึ้นอย่างเร็วเลย
ขึ้นเร็วตรงไหนวะ
นี่เท่าไหร่แล้ว
ก็ 2,000 2,500
2,000แล้วอ่ะ ดูดิ
โอ้ย
โคตรเร็วเลย
ฮะ พี่มาได้ไงวะ2,500เลยเหรอ
2,000 ใช่
เอ้าทำไมอ่ะ
โคตรเร็วเลย อย่างเราอ่ะ
เออไม่มือใหม่ช่วงมือใหม่มันจะง่ายไงใช่ไหมพัด
ไม่อย่างไม่แต่อย่างที่เราเล่นตอนใหม่เราเล่นแบบ
ก็ใช่
อะไรโอเคพัด
นานนานประมาณพีทอ่ะเราเล่นได้แค่พันเดียวเอง
tier หนึ่ง
ไม่แต่อันนี้มัน อันนี้เขารู้ที่ฟาร์มไง
เฮ้ยเราตกลาวาตาย
เขารู้ ถ้าไม่รู้ที่ฟาร์มมันก็จะนานกว่านี้
ถ้าเซยตัว
เข้าโรงพยาบาลเขาเข้าโรงพยาบาลพัดว่าเขาจะตกลาวาตายเพื่อน
โยนเกมจริง
ลาวาตายเป็นเพื่อนเลยคนดีว่าพัดคนดีเปล่าตกลาวาตายเป็นเพื่อน
Agility 10K
พัดบอกหน้าสมเพช
จักระ 20
เรามาเทจักระให้ครบ 10K อยู่เนี่ย
เขามา train agility มา
โอ้ ยแล้วชาติไหนมันจะครบ
จักระเลยเหรอ
no dude
มา PVP กัน
จักระให้
PVP อันนั้นอะไรนะ
เข้ามา ครับ
PVP พลังอะไรนะเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เวิร์กเหรอ
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขวา
อัตลักษณ์
อัตลักษณ์อัตลักษณ์
เดี๋ยวกูเพื่อความ
ที่ไหนที่ไหน
epic เราต้องนั่งบนนี้
ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยเรามีที่ PVP อยู่
ไม่ อัตลักษณ์ไฟจะฆ่าเขาไม่ไม่ไม่ ไม่ดูก่อนนะเอาเป็นปลาแล้วกัน
ฮะ
พัดระวัง
แม่งขึ้นอย่างช้าเลย stat
โคตรแรง พัดอยู่ไหน
อยู่นี่
แข่งปราณนะห้ามใช้กระโดดบอกเลย
อ้าวปาน
ไม่งั้นมันโกงไป แข่งปราณ
ปาน
ห้ามใช้กระโดด
ไม่ไม่ไม่แข่งอัตลักษณ์เพื่อน
ต้องแข่งกันบนน้ำนะพัด
ทำไมเอก
อัตลักษณ์
ชิวทำไมเอก
นี่มาตรงนี้
มันขึ้นเร็วจังวะ
ไม่รู้
ก็ใช่ไงก็แข่งอัตลักษณ์บนน้ำไง
ก็อัปเกรด stat ใช้
โอเค
เยนอะใช้เยน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราเล่นเปสอยู่
AFK Simulator กูรู้สึก
มันพยายามจะฆ่าเขาอะพัดไอ้คน
yes 500แล้วเว้ย
ดีเลย
มาครึ่งทางแล้วไอ้หนุ่ม
มันทำไม่ได้แล้ว
โหที่20เลยเหรอ Epic This is so epic แม่ง stat เยอะกว่ากูกันทุกคนเลยทีเดียว
ร้อยเข้าแข่ง VIP แล้วเขาอยากเข้าสู่แข่งเจโซนแล้ว
แชมเปี้ยนคืออะไรวะ
ทำไม่ทันหรอกไอ้หนู
แชมเปี้ยนคืออะไรไม่รู้
ใครก็ได้ไปตีบอลหน่อย
บอสเหรอเข้ามาครับ
ไอ้หนุ่ม
พี่เอกกับตันไปตีบอสกัน
stand ว้า
เอจักระแล้วเราก็เล่นเปสอยู่
เขานี้อยู่ไงเขาฟาร์มนี่
โอเค
ตอนนี้เราเล่น
Gatling Punch คืออะไรวะ
แล้วเราก็จะไปลงแรงต่อ
ก็ลูฟี่อ่ะมาลูฟี่อ่ะ
อ๋อฮะ
ไม่ฆ่าครับ
กดตัวอะไรดีวะ กดตัวนี้ เอ้ย ไม่ได้อีก กดเลขอะไรดี กดตัว L เออ Gatling Punch กดตัว L วัโท Durability ฮาคิ
กล้าอยู่ไหนกล้ากล้ากล้า
ฮาคิกดตัว
เอา
K
ดูได้นะ
ชักยังไม่ยังไม่
กล้าอยู่ไหนอะ
unlock ยังไม่ unlock
แล้วตอนนี้มันจะเริ่มยัง
ที่นี่มัน in progress เอ้ยกำลังจะเริ่มใน60
โอ้ Nothing ก็ยังมีเล่น Minecraft กันอยู่ โอ้โห โคตรขยันเล่นเลยตั้งแต่เช้าแล้ว
มีใครจะกลับไปเล่นไม่มีใครเล่นนินจารีเจนบ้างเดี๋ยวส่งผัดแดงให้โหดๆเลย
มีเราเล่นนินจารีเจน
เราจำไม่ได้ว่าใน
กูไม่ได้เล่น
intelligence คือยังไงนะ
กูไม่ได้เล่นอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพอเล่นเดี๋ยว กดออกเลยไปนินจารีเจนกัน
ได้
เราต้องแบบเขาเรียก
อ่า
You are
เราต้องเล่นเกมหลากหลายเลยไม่งั้นเราจะดูน่าเบื่อกันแล้วกัน
มา ได้
น่าเบื่อ
ที่เขาจะ
เนี่ยคือหลักการ
เอ้ย
ดูน่าเบื่อ
ในการทำให้คนรัก กดจอยเข้ามานะ
ได้
เดี๋ยวให้กัปตันฝึกมันก็ได้
เดี๋ยว
เขาจะส่งสัญญาณให้แต่ละตัว
กูฝึกด้วยไม่ใช่แค่กัปตันหรอก
เขาจำได้ว่าเขาเคยเล่นหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่กัปตันกูด้วย
มีใครโหดกว่าเขาบ้างในการเรียนอยากเห็นมากเลย
กูจำไม่ได้ด้วยซ้ำมันเป็นเกมอะไร
ไม่ใช่